ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพระเนื้อดินของ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับจังหวัดอยุธยาครับ พระเนื้อดิน พิมพ์ของหลวงพ่อปานขี่ไก่องค์นี้ เป็นของปลอมเลียนแบบมาจากสนาม ขายส่งพระปลอมที่กรุงเทพครับ ผมไปเช่ามาเนี่ยราคายี่สิบบาทเท่านั้นครับ ในปัจจุบันเนี่ยพระของ หลวงพ่อปานเนี่ยมีของปลอมเลียนแบบออกมาแล้วมากมายนะครับผมไปเช่ามา จากสนามขายส่งพระปลอมที่กรุงเทพ ปี สองสองห้าหกแปดครับ เป็นของปลอมยุคใหม่ๆครับ ในปัจจุบันเนี่ยพระพิมพ์ เนื้อดินของหลวงพ่อปานเนี่ย ก็ขึ้นไปขายอยู่ตาม ห้างสรรพสินค้าต่างๆมากมายครับเนื่องจากว่า ด้านล่างเนี่ยเขตกทมเนี่ยเขาไม่ให้ ให้ขายตามฟุตบาทเนี่ย เขาก็เลยเอาพระปลอมๆเนี่ยขึ้นไปขายตามห้าง ต่างๆเนี่ย การเช่าหาพระเนื้อดินของ หลวงพ่อปานเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันอย่างสูงนะครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับของปลอมเลียนแบบครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระเนื้อดินของ หลวงพ่อปานเนี่ยก็มี มากมายครับอย่างเช่นพิมพ์ ที่เล่นกันใน มาตรฐานสากลเนี่ยก็มีตามนี้ครับพิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์ขี่ครุฑ พิมพ์ขี่หนุมานพิมพ์ขี่ปลาพิมพ์ขี่เม่นพิมพ์ขี่นกครับ ประมาณ หก หก หกแบบด้วยกันนะครับตามหลักมาตรฐานสากลครับ ครับในปัจจุบันนี้ของปลอมเลียนแบบออกมาแล้วนะครับ มีขายอยู่ สนามขายส่งพระปลอมครับที่กรุงเทพครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ครับภาพขยายครับ ครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่ครับ ของปลอมเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยมากครับ องค์ละยี่สิบบาทครับถ้าไปอยู่บนห้างเนี่ยก็ราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปครับ ครับการเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันอย่างสูงนะครับ อย่างพิมพ์ พระของหลวงพ่อปานขี่ไก่เนี่ยวัดอื่นก็มีการจัดสร้างนะครับอย่างเช่น หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ ที่จัดสร้างเมื่อราวปีพศสองห้าศูนย์แปดก็มีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่นำพิมพ์ของหลวงพ่อปานเนี่ยไปจัดสร้างก็มีครับหรือวัดอื่นวัดอื่นๆอีกครับที่เอาพิมพ์พระของหลวงพ่อปานเนี่ยไปจัดสร้างนะครับ ครับ ครับขยายครับดูกันไปครับ ของปลอมเลียนแบบมาครับองค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ เอาไว้ขายกลุ่มเซียนพระปลอมครับที่ชอบของถูกๆครับ ส่วนมากเนี่ยเซียนพระปลอม เขาก็จะไปเช่าจากสนามขายส่งพระปลอม ที่กรุงเทพแล้วก็เอาไปขึ้นขายตามห้างต่างๆครับเอาไปหลอกขายเซียนพระต่างๆครับที่ชอบเล่นของถูกๆครับ ครับโดนกันมาเยอะครับ โดนพระปลอมแล้วเอามาเล่าเป็นพระแท้ ไปครับบางท่านเอาไปทำ เฟซบุ๊ก YouTube พระปลอมบอกเป็นพระแท้ ในปัจจุบันนี้ครับของปลอมเนี่ยมีออกมามากมายครับ ในสนามพระปลอมที่กรุงเทพเนี่ยเยอะมากครับสนามแบบ ขายส่งพระปลอมนะครับองค์ละยี่สิบบาทอย่างเงี้ยครับเยอะมากครับ หลายแบบหลายพิมพ์หลายวัดให้เลือกครับ ทั้งพระผงพระเหรียญพระเนื้อชิน พระเบญจภาคีต่างๆครับหลวงปู่ทวด พระหล่อต่างๆครับในสนามขายส่งพระปลอมเนี่ยมีเยอะครับ ทางพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันอย่างสูงนะครับเนื่องจากว่า ยังมีสนามขายส่งพระปลอม อที่มีพระปลอมอีกเยอะครับ ครับมาดูด้านหลังของ องค์พระกันนะครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ครับด้านหลังทำได้สวยครับ แบบนี้เอาไปหลอก เซียนพระต่างๆได้เลยครับ มีการอุดอุดผงด้วยครับ ครับ แบบนี้ยังไงเซียนพระต้องโดนแน่นอนครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ เอาไปขายได้ห้าสิบบาทร้อยบาท หนึ่งพันบาทสองพันบาทสามพันบาทเนี่ยไปได้เลยครับและรูปทรงแบบนี้ครับ แต่เราต้องไปคัดเลือกอที่สนามขายส่งพระปลอมกันนะครับว่า พิมพ์แบบไหนพิมพ์ชัด ชัดหน่อยไม่ชัดหน่อยมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ แต่องค์ละยี่สิบบาทเท่ากันหมดครับ ครับแต่มาดูภาพขยายครับ ของปลอมครับ พิมพ์หลวงหลวงพ่อปานขี่ไก่ขี่ไก่ครับ เอาไว้หลอกขายได้ครับ ในกลุ่มเซียนพระที่ชอบเล่นแบบของถูกๆครับ บางท่านเนี่ย เก็บพระปลอมๆเนี่ยจนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไปก็มีเยอะแยะครับ ห้อยพระมาทีนึงเนี่ยมีแต่พระปลอมๆไปสนามพระไปไปสนามพระทีนึงเนี่ย ไปเช่าแต่สนามแบบ พระปลอมกองโหลกเนี่ยครับ ห้าองค์ร้อยสามองค์ร้อยองค์ละร้อยอย่างเงี้ยครับพระเบญจภาคี แบบถูกๆเนี่ยครับ ในสนามพระ ในปัจจุบันเนี่ย พระสนามพระแบบปลอมๆเนี่ยมีเยอะครับ บางท่านเนี่ยห้อยพระมาเต็มคอ มีแต่พระปลอมกองโหลกนั้นห้อยมาไม่ได้ดูใครเลยว่า แท้ไม่แท้ ตัวเองเล่นพระไม่เป็นห้อย ห้อยพระปลอมมาเสียเต็มคอเลย ครับ เยอะครับในปัจจุบันนี้พระปลอมๆครับด้านหลังขององค์พระครับ เนื่องจากว่าพระแท้เนี่ย อ่ามันแทบไม่มีออกมาให้หมุนเวียนครับ แต่ไอ้ที่มันมีออกมาหมุนเวียนเนี่ยมันเป็นพระปลอมครับ ครับขอบข้างครับ ครับขอบข้างครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ เอาไว้หลอกขายเซียนพระต่างๆได้ครับ เซียนพระที่ชอบของถูกครับ เซียนพระเซียนพระปลอมกองโลกเนี่ยครับ ครับด้านผงก็จะมีการอุดผงเหมือนกันครับของปลอมครับ ครับตรงนี้ก็จะมีการอุดผงเหมือนแบบของจริงครับ แต่เป็นของปลอมครับที่ทำมาให้เหมือนแบบของจริงครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ จากสนามขายส่งพระปลอมที่กรุงเทพครับ ครับด้านหลัง ครับด้านหลังครับภาพขยายครับ ทำเหมือนจริงมากครับ ใส่ผงพุทธคุณ ของปลอมเข้าไปตรงนี้ครับ เซียนพระต่างๆน่าจะโดนกันไปเยอะครับ ครับ พระพิมพ์ของหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับ ของปลอมจากสนามขายส่งพระปลอมที่กรุงเทพครับ ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ เอามาให้ชมและศึกษาและให้ระมัดระวังกันครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาพระพิมพ์ของหลวงพ่อปานของปลอมเลียนแบบจากสนามขายส่งพระปลอม ที่ผมไปเช่ามาด้วยราคา ยี่สิบ บาท เอามาให้ชมและศึกษาหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงระมัดระวังกันอย่างสูงนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ